Gold spot ไปต่อลุ้นจะถึง $3,400 หรือไม่ ทรัมป์แฮปปี้ผลเจรจาจีน รออนุมัติขั้นสุดท้าย ขณะที่ดัชนี CPI ลดลงหนุนเฟดลดดอกเบี้ย สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ สามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกด Super Thanks ได้นะครับ ราคาทองคำก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมานะครับเมื่อวานผันผวนทีเดียวครับ ตอนเช้าร่วงกลับมาดีดช่วงค่ำก่อนช่วงดึกร่วง แล้วก็ช่วงดึกมากๆก็กลับมาดีดได้แรงขึ้นมาทีเดียวก่อนเช้านี้ก็ยังดีดต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเรียนของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เราเริ่มจากราคาทองคำได้ครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกก็บวกขึ้นมา 250 บาทนะครับ จนกระทั่งเวลา 10 นาฬิการาคาขายออก 51,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 51,700 บาท ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 52,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 50,664 บาท 72 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 32.48 บาทต่อดอลลาร์นะครับหัวสิงห์เฮงมองว่าเช้านี้ราคาทองคำในประเทศมีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นนะครับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงอาจจะได้ซื้ออีกครั้งนะครับมีเป้าหมายทำกำไรที่ 52,000 ถึง 52,400 บาทนะครับอยู่ที่ 51,400 แล้วก็ 51,000 บาทนะครับตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับแรกที่ 51,400 บาทนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงผันผวนแรงนะครับก่อนจะปรับเพิ่มขึ้นมา 32 ดอลลาร์โดยในช่วงดึกราคาลงไปต่ำสุดที่ 3,319 ดอลลาร์นะครับก่อนจะดีดตัวกลับมาปิดตลาดที่ 3,355 ดอลลาร์ได้แล้วก็เช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นต่อครับไปทดสอบแถวแถว 3,380 ดอลลาร์ต้องดูแล้วครับจะขึ้นไปทดสอบ 3,400 อีกรอบไหมนะครับทางนี้ราคา gold spot พุ่งแรงหลังการเปิดเผยดัชนีเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็ดัชนีเงินเฟ้อพื้นฐานของสหรัฐหรือว่าดัชนี CPI นะครับเพิ่มขึ้นเพียง 0.1% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ 2.4% เมื่อเทียบเป็นรายปีต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์ไว้ครับส่งผลให้นักลงทุนเพิ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกปีนี้เดือนกันยายนนะครับแล้วก็จะปรับลดเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับอย่างไรก็ตามทองคำก็ถูกเทขายในช่วงต่อมานะครับหลังมันมีทรัมป์ออกมาระบุว่าได้บรรลุข้อตกลงกับจีนเหลือเพียงแค่รออนุมัติขั้นสุดท้ายนะครับโดยจีนจะส่งแร่หายากล่วงหน้าให้สหรัฐนะครับส่วนสหรัฐก็จะเปิดรับนักเรียนจีนแล้วก็สหรัฐจะเก็บภาษีจากจีน 55% ส่วนจีนเก็บภาษีสหรัฐ 10% นะครับพร้อมย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำก็ฟื้นตัวมาช่วงท้ายปลายตลาดนะครับหลังมีรายงานว่าสหรัฐได้เตรียมการอพยพเจ้าหน้าที่บางส่วนออกจากสถานทูตในกรุงแบกแดดประเทศอิรักนะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะครับก็กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้จะมีการประกาศดัชนีผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐนะครับเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบเป็นรายเดือนก็คาดว่าจะแตะ 0.2% นะครับจากเดิมลบ 0.5% ขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานหรือว่า Core PPI เดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบไปรายเดือนคาดว่าจะแตะ 0.3% จากเดิมลบ 0.4% นะครับส่วนจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครั้งแรกคาดว่าจะลดลงเหลือ 241,000 รายจากสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 247,000 รายนะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับทางไชนี่ก็มองว่าเมื่อวานนี้ gold spot ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยก็ติดแนวต้าน 3,358 ดอลลาร์ก่อนทิ้งตัวลงไปแตะ 3,320 ดอลลาร์หรือว่าลงไปราว 40 ดอลลาร์นะครับรับข่าวดีการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่กรุงลอนดอนเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับแต่การย่อตัวลงก็ไม่ทะลุหลุด 3,310 ดอลลาร์ก็ไม่เกิด panic sell ต่อนะครับตามกรอบของ pattern นะครับขณะที่เช้านี้ gold spot เปิด gap กระโดดขึ้นจาก 3,354 ดอลลาร์ไป 3,357 ดอลลาร์จากประเด็นที่โดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าตั้งใจจะส่งจดหมายถึงคู่ค้าในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับเพื่อกำหนดอัตราภาษีศุลกากรแบบเดียวนะครับก่อนที่วันที่ 9 กรกฎาคมจะเรียกเก็บภาษีที่สูงขึ้นสำหรับหลายสิบประเทศนะครับก็เป็นข่าวเชิงบวกอย่างหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว open long ที่ 3,358 ถึง 3,340 ดอลลาร์เผื่อถัวเฉลี่ยที่ 3,324 ดอลลาร์เคร่งครัด stop loss ที่ 3,315 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ 3,374 3,390 แล้วก็ 3,407 ดอลลาร์นะครับขณะที่ YLG เมื่อวานนี้ gold spot แกว่งตัวผันผวนนะครับราคาทำ higher high แล้วก็ higher low นะครับอย่างไรก็ดีต้องระวังว่าจะเป็นการแกว่งแบบ sideway up ในรูปแบบของ bearish flag นะครับวันนี้ดูที่ระดับ 3,338 ดอลลาร์ถ้ายืนได้มีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบกรอบด้านบนนะครับแต่ว่าหากหลุด 3,338 ดอลลาร์จะเข้าสู่ชุดพักตัวแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุน YLG แนะนำว่าคนที่มีสถานะซื้อและขายทำกำไรนะครับถ้าราคาไม่ผ่าน 3,375 ถึง 3,392 ดอลลาร์รอเสี่ยงเปิดสถานะซื้ออีกครั้งนึงนะครับถ้าราคาย่อตัวไม่หลุด 3,338 ถึง 3,319 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 3,319 ดอลลาร์นะครับขายทำกำไรหากราคาดิ่งไม่ผ่าน 3,375 ถึง 3,392 ดอลลาร์หากผ่านไม่ได้ก็ให้ชะลอการขายไปก่อนนะครับด้าน GCAP Gold มองว่าราคา gold spot อยู่ในโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับหลังเกิด bullish CHoCH แล้วก็มีการเบรกโครงสร้างต่อเนื่องนะครับราคาจะรุแนวต้านสำคัญเคลื่อนไหวใกล้แนวต้านโซน 3,383 ถึง 3,400 ดอลลาร์โดยแนวรับหลักที่ 3,320 ถึง 3,330 ดอลลาร์นะครับกลยุทธ์ที่เหมาะสมก็คือรอเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงนะครับหรือว่า buy on dip นะครับตามแนวโน้มหลักนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวลงที่ชัดเจนนะครับปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้นับรายวันที่ 3,256 แล้วก็ 3,295 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 3,387 แล้วก็ 3,425 ดอลลาร์ครับนี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround สรุปแล้วหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสเตรเลียนะครับมาดูกันว่าประเด็นทั้งเรื่องของการเจรจาสหรัฐกับจีนเรื่องของดีลการค้าต่างๆตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรเดี๋ยวติดตามได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ